สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
หน้าที่จัตุรัสเมืองเคอรีร้านชานมเหมยกงจือไม่มีลูกค้าในเวลานี้ จริงๆแล้วร้านทั้งหมดก็ไม่มีลูกค้าในเวลานี้ ฉากที่ดูเหมือนจะทำลายโลกทำให้ทุกคนที่อยู่ข้างนอกกลัวจนตัวสั่นในเวลานี้ ซูเฉินจ้องมองท้องฟ้าอย่างว่างเปล่า ท้องฟ้าที่แจ่มใสอีกครั้งไม่อาจขจัดหมอกในใจของเธอออกไปได้ เขากลับมาแล้ว เขาบอกว่าเขาจะกลับมาอีกเพื่อตัวเธอเอง ในที่สุดเขาก็ได้เป็นจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ ทั้งคู่ต่อสู้กันอีกครั้ง และทั้งคู่ก็พ่ายแพ้ ตอนนี้เธอไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร ในฐานะมนุษย์เธอน่าจะมีความสุขแต่ในขณะนี้ ลึกๆในใจของเธอทำไมจึงรู้สึกตื่นเต้นอยู่บ้าง เธออดไม่ได้ที่จะคิดถึงคืนนั้นอีกครั้ง คืนที่เธอจะจดจำไปตลอดกาล เขาจากไปแล้วและเขากำลังจะมา ณที่เทือกเขาเคอรี เมื่อเหมยกงจือตื่นขึ้นอย่างช้าๆ เธอก็พบว่าตัวเธอเองนอนอยู่บนเปลยวน ปลายเปลทั้งสองข้างเชื่อมต่อกับต้นไม้ใหญ่สองต้น เปลยวนทำจากไม้ไผ่ โดยตัดไม้ไผ่หนาจากด้านหนึ่งแล้วแบ่งออกเป็นแถบจากไม้ไผ่ที่แยกออกจากกันไม่หมด ปลายทั้งสองข้างเชื่อมกันและผ่าส่วนกลางออกเป็นแถบทำให้กางออกจากส่วนกลางได้ มีใบไม้ขนาดใหญ่วางทับบนเปลยวนอย่างนุ่มนวลและสบาย ไม่ถูกความชื้นจากพื้นดินรบกวน ยังคงปกคลุมด้วยเสื้อผ้าชิ้นหนึ่งและอากาศบริสุทธิ์ผสมกับความชื้น ซึ่งมีเฉพาะบนภูเขายังคงลอยค้างอยู่ที่ปลายจมูกของเธอ ร่างกายไม่รู้สึกอึดอัดแต่อย่างใดเพียงแต่รู้สึกมีพลังมากขึ้นเล็กน้อย เจ้าตื่นแล้วงั้นเหรอ เสียงที่คุ้นเคยดังขึ้น เหมยกงจือพลิกตัวลุกขึ้นนั่ง เห็นชายสวมหน้ากาก เขาก่อกองไฟแม้เป็นเวลาดึกแล้ว แต่กองไฟก็ไล่ยุงและความชื้นและทำให้อบอุ่น เหมยกงจือมองไปรอบๆ แต่ไม่พบร่างอื่นใดทุกอย่างดูปกติมาก ราชาปีศาจอีกาดำอยู่ที่ไหน เธอถาม ซูร่ายิ้มและพูดว่ามันหนีไปแล้วหลังจากที่เจ้าหมดสติข้าต้องการที่จะพาเจ้าหนีไป และมันก็ตามไล่เรา เมื่อข้าต้านทานมันไม่ได้ การต่อสู้ที่เมืองเคอรีก็จบลง สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง เหมยกงจือถามด้วยความกังวล ซูร่ากล่าวว่ามันเป็นการพ่ายแพ้ทั้งสองฝ่าย อาการบาดเจ็บของราชาปีศาจนกยูงจะร้ายแรงกว่า มันสร้างความเสียหายถึงรากเหง้า ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย แต่อาการบาดเจ็บของจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คิตตันนั้นก็ไม่เบาเหมือนกัน ข้าเกรงว่ามันจะต้องใช้พลังสักหน่อยเพื่อที่จะให้มั่นคง ถึงเวลาที่มันจะต้องพักฟื้นนานแล้ว อย่างน้อยในตอนนี้ เมืองเคอรีก็ค่อนข้างที่จะมั่นคง เหมยกงจือหายใจเข้ายาวๆ ดวงตาของเธอไหลผ่านดวงตาที่งดงามของเธอและเธอมองไปที่สุราพูดขึ้นว่า ขอบคุณที่ช่วยข้าไว้อีกครั้ง สุรายิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า ไม่เป็นไร เจ้ามาอยู่เคียงข้างข้าเพื่อช่วยข้าได้อย่างไร เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าข้าถูกราชาปีศาจอีกาดำจับตัวมา เหมยกงจือถามอย่างกระทันหัน ความสงสัยนี้หลอกหลอนเธอมาเป็นเวลานานมาก สุรากล่าวว่า เจ้าจะรู้ในอนาคตแต่ตอนนี้ข้าบอกเจ้าไม่ได้ เหมยกงจือขมวดคิ้วเล็กน้อย แล้วกระโดดลงจากเปล เจ้าดูลึกลับมาก ข้าไม่ชอบวิธีที่เจ้าซ่อนตัวและปิดบังใบหน้า ซูราพูดขึ้นว่า นี่คือการปกป้องตัวข้าเอง เขาคิดในใจว่า นี่ก็เพื่อปกป้องเจ้าเช่นกัน แต่แน่นอนว่าเขาจะไม่พูดประโยคนี้ออกมา เหมยกงจือเงียบงัน เธอจ้องไปที่กองไฟด้วยความมึนงงหลังจากนั้นไม่นาน เธอกล่าวอย่างจริงจังว่าข้าจะกลับแล้ว เนื่องจากจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คิตตันได้ถอยไปแล้ว พวกมันจะต้องมาหาข้าอย่างแน่นอน เอาละตกลง ข้าจะไปส่งเจ้าเอง ซูร่าไม่อยากที่จะอยู่ต่อ เขาจึงดับกองไฟตรงหน้าเขา ไปจนสุดบริเวณของโรงเรียนเคอรีก่อนที่ซูร่าจะหยุด ไปเถอะ โรงเรียนน่าจะปลอดภัยมากในตอนนี้ ซูร่ากระซิบ ตกลง เหมยกงจือเหลือบมองเขา ดวงตาของเธอดูซับซ้อนขึ้นเล็กน้อย และร่างของเธอก็สั่นไหว ในชั่วพริบตาต่อมาเธอก็เดินไปทางโรงเรียนเคอรี ขณะที่เขาเฝ้าดูเธอจากไป ปากของถังซานก็ยกขึ้นเล็กน้อย ร่างกายของเขาแกว่งไปมาเล็กน้อยในขณะนี้และดวงตาของเขาดูพร่ามัวอย่างเห็นได้ชัด มันคุ้มไหม แน่นอนว่ามันคุ้มสำหรับเธอทุกอย่างก็คุ้ม เขาเดินกลับขึ้นบนภูเขาด้วยก้าวหนักๆ วันนี้เป็นวันที่อันตรายที่สุดสำหรับเขาตั้งแต่เขามายังโลกนี้ นอกจากนี้ยังเป็นครั้งแรกที่เขาใช้จิตสำนึกทางพระเจ้าของเขาอีกด้วย แม้ว่าพลังแห่งจิตสำนึกพระเจ้าจะเกือบหมดไปโดยสิ้นเชิง แต่ในที่สุดเขาก็แทบจะไม่รักษามันไว้ได้ ในเวลานี้มีเพียงร่องรอยของจิตสำนึกพระเจ้าที่เติบโตขึ้นเท่านั้น ที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เหมือนเทียนในสายลมแต่เขาก็ไม่เคยเสียใจเลย เมื่อถอดหน้ากากออกซูร่าก็เปลี่ยนกลับมาเป็นถังซานอีกครั้ง เขาได้ผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์จนกระทั่งเขากลับไปยังห้องพักของเขาที่โรงเรียนแห่งการไถ่ถอน ร่างกายทั้งร่างของเขาอ่อนปวกเปียกไปหมด ลมหายใจก็ปั่นป่วนไปหมดโคจรลมปราณเฉียนเทียนเข้าลึกๆแล้วทำงานเบาๆเพื่อปรับสภาพร่างกาย หลังจากที่เส้นเอ็นที่ตึงเครียดในหัวใจของเขาคลายลง ความเหนื่อยล้าอย่างรุนแรงทำให้เขาเผลอหลับไปอย่างรวดเร็ว แต่เขารู้ว่าตอนนี้เขายังหลับไม่ได้ เมื่อเขาหลับไปเป็นไปได้ที่จิตสำนึกพระเจ้าจะออกไปจริงๆ ดังนั้น เขาจึงทำได้เพียงยึดร่างกายของเขาไว้ รักษาตัวเองให้อยู่ในสภาวะที่ไม่มึนเมา ใช้พลังลึกลับพลังภายในเฉียนเทียนอย่างเงียบๆ ระดมวิญญาณและแกนกลางของพลังจิตอย่างเงียบๆ สื่อสารกันและบำรุงตัวเอง เมื่อเผชิญหน้ากับราชาปีศาจระดับเทพถึงแม้ว่าเขาจะมีวิธีนับพันวิธี เขาก็ไม่อาจเชื่อมช่องว่างของบุคลิกภาพได้ดังนั้น เมื่อราชาปีศาจอีกาดำพาเหมยกงจือไป เขาก็ตัดสินใจแล้วว่าจะช่วยเหลือเหมยกงเจอ แม้ว่าเขาจะใช้จิตสำนึกทางจิตวิญญาณก็ตาม เพราะในเวลานั้นเขาไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าเหมยกงเจอจะเป็นอันตรายประเภทใดหลังจากถูกพาตัวไป แม้ว่าในภายหลังเขาจะตัดสินสถานการณ์บางอย่างแล้วก็ตาม แต่ไม่มีข้อสงสัยเลยว่าการเลือกเหมยกงจือเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ความแข็งแกร่งและภูมิปัญญาของเหมยกงจือก็ตัดสินสิ่งนี้เช่นกัน ดังนั้นเธอจึงเลือกที่จะหลบหนีตั้งแต่แรก ราชาปีศาจอีกาดำไม่สามารถตามทันได้ ด้วยอาศัยจิตสำนึกพระเจ้าและความสามารถของจักรพรรดิเงินครามถังซาน จึงสามารถซ่อนลมหายใจของตัวเองและเหมยกงจือได้อย่างง่ายดาย ในเวลานั้นเขาถอนหายใจด้วยความโล่งอก รู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องใช้ความรู้ทางจิตสำนึกพระเจ้าของเขาอีกต่อไป เพียงแค่นั่งบนภูเขาและดูเสือต่อสู้กัน แต่ทว่าในเวลาต่อมาเขาพบว่าเขาทำไม่ได้ เนื่องจากการต่อสู้ระหว่างจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คิตันและราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ได้คุกคามเมืองเคอรีทั้งหมด ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่คือพ่อของเธอ แม้ว่าพ่อของเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดจะละทิ้งไปก็ตาม แต่คนนั้นก็คือพ่อของเธอเช่นกัน และแม่ของเธอยังคงอยู่ในจัตุรัสเคอรี หากพิจารณาจากสถานการณ์ หากเมืองเคอรีตกอยู่ในมือของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คิตัน ทุกสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้จะเปลี่ยนแปลงและทำลายล้าง เขาไม่เต็มใจที่จะให้มันเกิดขึ้นก่อนที่จะถึงระดับเทพ ยิ่งไปกว่านั้น เป้าหมายสูงสุดของเหมยกงจือก็คือสามารถแทนที่ราชาปีศาจนกยูงได้ จึงสามารถควบคุมเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงได้และรับพื้นดินบริสุทธิ์และพื้นที่สำหรับที่อยู่อาศัยสำหรับมนุษยชาติ ดังนั้นไม่ว่าจากมุมมองใดก็ตามสถานการณ์ในเมืองโคเรในปัจจุบันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คิตันก็ไม่อาจประสบความสำเร็จได้เช่นกัน การมาถึงครั้งที่สองของราชาปีศาจอีกาดำนั้น ถูกดึงดูดโดยดวงใจโดยถังซาน เขาเป็นคนที่เริ่มที่จะปล่อยการป้องกันของตัวเอง และรัศมีของเหมยกงจือ ซึ่งดึงดูดราชาปีศาจอีกาดำ การปลุกจิตสำนึกพระเจ้าขึ้นมาเล็กน้อยนั้น เขาสามารถให้ตัวเองหายใจจากชีวิตในอดีตได้ชั่วคราว แต่เขาไม่มีพลังงานที่จำเป็นในการรองรับลมหายใจนี้ ราชาปีศาจอีกาดำที่หลบหนีจากเมืองเคอรีเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด เพื่อรักษาการบังคับของเทพสมุทรในเมืองเคอรีนอกเหนือจากจิตสำนึกพระเจ้าที่เขาใช้ไปแล้ว มันก็ยังได้รับการสนับสนุนจากพลังจิตและพลังสายเลือดของปีศาจอีกาดำอีกด้วย ด้วยลมหายใจแห่งพลังจิตของเขา มันเพียงพอที่จะระงับราชาปีศาจระดับเทพได้ อีกด้านหนึ่งของเมืองเคอรีก็ตกตะลึง การขู่ขวัญที่เริ่มขึ้นก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะพ่ายแพ้โดยสิ้นเชิง และแม้แต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องตาย ก็เพียงพอที่จะทำให้ทั้งสองฝ่ายสลายความคิดที่จะต่อสู้ต่อไป แต่ทั้งหมดนี้ต้องแลกมาด้วยการใช้จิตสำนึกทางพระเจ้าของเขาไป ซึ่งนั่นทำให้เขาเสียพลังงานไปมาก หากไม่ใช่เพราะเขาคอยปกป้องเหมยกงจือเขาคงหมดสติไปนานแล้ว คราวนี้การใช้จิตสำนึกทางพระเจ้า เขาเกรงว่ามันจะไม่ฟื้นคืนมาภายใน1 หรือ 2 ปี มันต้องใช้เวลานานในการอุ่นเครื่อง แน่นอนว่าพลังในการดูดซับสายเลือดของราชาปีศาจอีกาดำในระดับเทพก็มีประโยชน์บางอย่างสำหรับเขาเช่นกัน โดยเพิ่มความแข็งแกร่งของร่างกายของเขาอย่างมากและลมปราณเฉียนเทียนก็ได้ก้าวหน้าไปมาก ในระยะที่ 7 นี่เป็นกรณีที่พลังงานส่วนใหญ่ถูกใช้โดยแรงกดดันของเทพสมุทร ในที่สุดผลลัพธ์สุดท้ายก็ออกมาดี จากราชาปีศาจอีกาดำ เขายังได้รับถุงเก็บของที่ราชาปีศาจอีกาดำระดับเทพพกติดตัวมาด้วย ซึ่งมีสิ่งดีๆมากมาย แต่ตอนนี้เขาไม่มีเวลาทำความสะอาด คืนนี้ทั้งเมืองเคอรีไม่สงบสุขเลย การดำรงอยู่ของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คิตัน ไม่ทราบว่ากี่ปีแล้วที่มันไม่ได้เคลื่อนไหวต่อหน้าคนธรรมดา แต่คราวนี้ไม่เพียงแต่เคลื่อนไหวเท่านั้น แต่ยังมุ่งเป้ามาที่เมืองเคอรีและเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงที่ปกป้องเมืองเคอรีมาหลายร้อยปี สิ่งนี้จะทำให้เกิดความวุ่นวายในเมืองเคอรีอย่างไม่ต้องสงสัย และอาจก่อให้เกิดอิทธิพลที่ประเมินค่าไม่ได้ในจักรวรรดิเทียนหยูทั้งหมด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผลลัพธ์สุดท้ายของการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่ว่าจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คิตันจะชนะ แต่อย่างน้อยก็ดูเผินๆแล้ว ทั้งสองฝ่ายต่างก็พ่ายแพ้ทั้งคู่ ราชาปีศาจนกยูงแห่งเมืองเคเรสามารถขัดขวางการโจมตีของจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คิตันได้ทำให้ราชวงศ์หลายคนในเมืองเคเรต้องตรวจสอบความแข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงอีกครั้ง ในเวลาเดียวกัน ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสจะตอบสนองอย่างแน่นอน หากจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คิตันชนะการต่อสู้ครั้งนี้ และการหายตัวไปของราชาปีศาจมังกรน้ำแข็ง สามารถนำมาใช้เพื่อปกปิด ถ้าเป็นเช่นนี้สามารถที่จะระงับการโจมตีของเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงได้ และสามารถยึดเมืองเคอรีได้ในคราวเดียว แต่ปัญหาคือจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คิตันไม่ได้รับชัยชนะในครั้งนี้และเขาก็โดนโจมตีอย่างหนักแน่นอนว่าเขาไม่สามารถพูดคนเดียวได้ ที่สำคัญกว่านั้นในโลกของเผ่าพันธุ์ปีศาจเขามักจะใช้ความแข็งแกร่งของเขาเสมอ เพื่อความเคารพ ความแข็งแกร่งต้องอยู่เหนือเหตุผล หากไม่มีความแข็งแกร่งก็ไม่มีทุนที่สมเหตุสมผล และราชาปีศาจนกยูงก็อาศัยการเผาไหม้ของโชคลาภบรรพบุรุษอาวุโส และเขาก็โจมตีจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คิตันอย่างดื้อรั้น นอกจากนี้ การปรากฏตัวครั้งสุดท้ายของบุคคลที่แข็งแกร่งที่ดูเหมือนจะมาจากทะเล เงาจะทำให้ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส มองเมืองเคเรแตกต่างออกไปอย่างแน่นอน การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้จะต้องมีมากมาย จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คิตันซึ่งได้เลื่อนตำแหน่งเป็นจักรพรรดิปีศาจ และการปราบปรามเมืองเคเรก็เป็นเวลาที่ดีที่สุด หากพลาดโอกาสนี้การปราบปรามของเขาอาจจะล้มเหลว เขาจะต้องคิดใหม่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำอีกครั้ง ท้ายที่สุดแล้วเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงก็ไม่ได้มีพันธมิตรในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส เมื่อพวกเขาแสดงความแข็งแกร่งเพียงพอ สิทธิ์ในการพูดตามธรรมชาติก็จะกลับมาเช่นกัน อิทธิพลของเหตุการณ์นี้เพิ่งเริ่มต้นนับตั้งแต่ช่วงที่สงครามสิ้นสุดลงและจะมีผลกระทบกว้างไกลเป็นเวลานาน เช้าตรู่เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นอีกครั้งในยามรุ่งอรุณ ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะกลับคืนสู่ความสงบ มีเพียงอาคารที่เสียหายในเมืองเคอรีเท่านั้น ที่ยังคงได้รับผลกระทบจากการสู้รบที่สะเทือนขวัญเมื่อวานนี้ ณ โรงเรียนแห่งการไถ่ถอน อันไปยืนอยู่บนหลังคาบ้านของเขามองไปทางทิศตะวันออกไกล และฝึกฝนเนตรปีศาจสีม่วงอย่างเงียบๆ ดวงตาของจิ้งจอกสวรรค์ระดับที่ 5 ทำให้เขาเหมือนได้เห็นโลกอีกใบหนึ่งและเขาสามารถสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากสายเลือดของปีศาจระดับสูงนี้มากขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่อารมณ์ของคนทั้งคนก็ดูเหมือนจะเกิดใหม่อีกครั้งอย่างสมบูรณ์ เมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้เขาดูมั่นใจมากขึ้น และอุปนิสัยของเขาก็ยังมีกลิ่นฝุ่นติดอยู่ด้วยตราบใดที่เขาไม่พูดหรือพูดอะไรมาก เขาก็ดูเหมือนเด็กหนุ่มหน้าตาดีที่มีอุปนิสัยที่ละเอียดอ่อน
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ